ผวาที่จำปาสักเจอวิญญาณแทบทุกคืน ประเทศลาว เรื่องราวทั้งหมดนั้นต้องย้อนกลับไปเมื่อหกปีที่ผ่านมา ตอนนั้นผมได้ไปหาคุณพ่อซึ่งทำงานอยู่ในจังหวัดจำปาสักเป็นเวลาหนึ่งเดือนเพราะเป็นช่วงปิดเทอมพอดี โดยลักษณะของบ้านที่พักเป็นเรือนไม้สองชั้น แต่ว่ามีห้องเรียงกันแบบห้องแถว มีทหารอยู่ด้านหน้า แล้วผมได้ไปเช่าบ้านอยู่ด้านใน ทางด้านซ้ายมือจะเป็นที่พักของทหาร ทางด้านขวามือจะเป็นโรงหมอร้าง ซึ่งก็คือโรงพยาบาลร้าง ส่วนด้านหลังจะเป็นป่า ห่างออกไปอีกประมาณร้อยเมตรจะเป็นวัด ส่วนบ้านที่ผมเข้าไปอยู่นั้นเป็นบ้านสองชั้น หลังใหญ่มาก แต่ว่าค่าเช่านั้นแค่เพียงห้าแสนกีบ หรือประมาณ สองพัน บาทเท่านั้น สภาพแวดล้อมหน้าบ้านมีต้นไม้ใหญ่ เป็นต้นไม้ที่กินหมากได้ที่เราเรียกกันว่าต้นหมากฟาง แต่ว่าไม่แน่ใจภาษาไทยเรียกว่าต้นอะไร ในการเดินทางไปอยู่หนึ่งเดือนนั้น ผมไปด้วยกันทั้งหมดสามคน มีแม่ น้องชาย แล้วก็ผม ส่วนพ่อทำงานอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว รวมกันเป็นสี่คน เรื่องราวทั้งหมดก็เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันแรกที่ได้เข้าไปอยู่ สภาพภายในบ้านนั้นไม่ได้ทำความสะอาด ฝุ่นเต็มไปหมด ในห้องนอนมีเสื่อหรือที่นอนให้นอน แต่เท่าที่ดูผมก็ไม่รู้ว่าเขาให้เอามานอนได้หรือไม่ แต่แม่ผมก็เอาผ้าที่เขาตากไว้มาเช็ดถูจนสะอาด แล้วก็เอามาปูนอนกัน พอตกช่วงค่ำก็มีทหารที่พักอยู่ใกล้กันนั้นเดินเข้ามานั่งร่วมกินข้าวด้วย คล้ายๆกับการเลี้ยงต้อนรับผู้มาอยู่ใหม่ แต่ว่าพอนั่งทานข้าวกันได้แค่สิบนาที ไฟฟ้าก็ดับลง สักพักทหารที่ร่วมวงอยู่ก็ลุกขึ้นเดินไป แล้วก็ไปยืนปัสสาวะอยู่ตรงใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าบ้าน พอทหารคนนั้นทำธุระส่วนตัวเสร็จ แกก็เดินกลับเข้ามาบอกว่า ให้เอาอาหารยกไปไหว้เจ้าที่ด้วยนะ แม่ก็ยกไปวางไหว้เจ้าที่พร้อมทั้งจุดธูป ไม่ถึงยี่สิบวินาทีไฟฟ้าก็กลับมาติดเหมือนเดิมซึ่งแปลกมากๆหลังจากนั้นทุกคนก็ทานข้าวกันต่อ ถึงเวลาก็เข้านอน แต่พอเราเดินจะขึ้นไปบนบ้านก็สังเกตเห็นตรงบริเวณบันไดทางขึ้นชั้นสองมีเสาตกน้ำมันอยู่หนึ่งต้น แล้วอยู่ดีๆเสาต้นนั้นก็สั่นแรงมากมันแรงจนรู้สึกได้ว่าเหมือนกับมีคนอยู่เยอะๆในบ้านแล้วกำลังกระทืบเท้าให้บ้านสั่น ตอนนั้นคุณพ่อก็บอกว่า ให้ทุกคนไหว้พระแล้วก็นอนอย่าไปสนใจอะไร ทุกคนก็ทำตามสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็เข้านอน จนกระทั่งผมหลับไปคืนนั้นผมฝันว่า ในบ้านเหมือนกับมีคนมากมายกำลังวิ่งไล่ฆ่ากันอยู่ ทั้งไล่ฟัน ทั้งยิงกัน ในฝันบ้านหลังนี้นองไปด้วยเลือดแล้วก็ซากศพ จนกระทั่งคุณแม่มาปลุกตอนประมาณหกโมงเช้า แล้วทุกคนก็เดินลงไปรวมตัวกันอยู่ชั้นล่างของบ้าน แม่บอกกับผมว่า ให้รีบเอาผ้าที่เอามาใช้เมื่อวานไปซักแล้วก็เอาไปตากไว้ที่เดิม เนื่องจากเมื่อคืนนี้ตอนที่ทุกคนกำลังนอนหลับ แม่ได้เห็นผู้หญิงสองคนมีลักษณะรูปร่างอวบ ผมยาวนุ่งซิ่น ทั้งสองคนได้มานั่งอยู่ที่ปลายเท้าของแม่แล้วก็บอกว่า ผ้าที่เอาไปใช้ถูบ้านนั้น ถ้าเกิดใช้เสร็จแล้วให้นำไปตากให้เรียบร้อยเหมือนเดิมด้วย แม่เล่าด้วยสีหน้านิ่งเฉยเนื่องจากแกเป็นคนไม่ค่อยจะกลัวเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว วันนั้นเป็นวันเสาร์หลังจากผมทานข้าวเสร็จก็ออกมานั่งเล่นนอกบ้าน มองออกไปเห็นมีคนอยู่สองคน ดูจากลักษณะคล้ายเป็นคนงานที่อาศัยอยู่ในละแวกแถวนั้นแล้วคงกำลังพักงานอยู่ ทั้งคู่เดินไปนอนอยู่ที่ใต้โรงหมอร้าง ส่วนตัวผมก็ไม่สนใจลงไปเดินเล่นอยู่หน้าบ้าน ระหว่างนั้นก็สังเกตต้นไม้ใหญ่ที่เป็นต้นหมากแบบที่ว่า ผมเกิดนึกไงไม่รู้ไปหยิบเอาเศษไม้ขว้างใส่ขว้างไปประมาณสักสองสามครั้งตามประสาเด็กซนๆ แล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียงผู้หญิงพูดออกมาเบาๆจากบริเวณนั้น เป็นเสียงที่ดุมากๆจับใจความได้ว่า อย่ามาเอาหมากนะ หลานกูยังไม่ได้กินเลย พอได้ยินแค่นั้นผมก็ยืนงงไม่รู้ว่าเสียงผู้หญิงคนนั้นดังมาจากที่ไหนเนื่องจากรอบตัวก็ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆเลย ตอนนั้นเริ่มกลัวเลยรีบวิ่งกลับไปหาแม่แล้วถามกับแม่ว่า แม่เมื่อกี้แม่ได้พูดอะไรหรือเปล่า แม่ก็บอกว่าเปล่า ผมเลยเดินออกไปดูหน้าบ้านอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏคนที่มาพักสองคนนั้นตอนแรกนึกว่าเป็นคนงานแต่จริงๆเขาเป็นทหารสองคนที่เพิ่งออกเวรมาทั้งคู่กำลังนอนพักอยู่ใต้โรงหมอ ผมเลยเดินเข้าไปไกลๆแล้วก็ถามเขาสองคนว่า เออ เมื่อสักครู่นี้ได้ยินเสียงผู้หญิงแบบที่ผมได้ยินไหมครับ แต่ว่าทหารทั้งสองคนนั้นก็หัวเราะแล้วก็บอกว่า เอ็งกลัวผีไหม ผมก็ตอบกลับไปว่ากลัว แล้วพี่ทหารทั้งสองก็บอกว่า ตามมาเซ จะพาขึ้นไปดูอะไรดีๆข้างบนนี้ที่มันคือโรงหมอร้าง แล้วพี่ทหารก็เดินนำขึ้นไป ผมเดินตามขึ้นไปดูก็สังเกตที่ผืนเห็นว่ามีรอยเลือด บรรยากาศมันเหมือนกับว่าที่นี่ยังคงมีคนอาศัยอยู่เพียงแค่ว่ามันเก่ามาก แต่คงทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้ ไม่ว่าจะเป็นคราบเลือดที่ติดอยู่แล้วรอยเท้า พอเห็นแบบนั้นผมก็ชักหลอนๆแล้วก็ไม่กล้าไปยุ่งเกี่ยวแถวโรงหมอร้างอีกเลย เวลาผ่านไปประมาณสองอาทิตย์ ผมมีเพื่อนอยู่ประเทศลาวหนึ่งคนก็เลยชวนเขามาเล่นที่บ้าน เพื่อนคนนั้นก็มาเล่นแล้วก็นั่งกินข้าวด้วยกัน แต่ขณะที่กำลังนั่งกินกันอยู่ดีๆเพื่อนก็บอกขึ้นมาว่า ตรงที่ที่เรากำลังนั่งกินข้าวกันอยู่นี้เป็นที่ที่เขาเคยวางศพ เพราะเมื่อก่อนคนตายไม่มีโลงศพมันจะมีแค่ที่ใส่ศพเล็กๆแล้วก็เอาวางตั้งไว้กับพื้นแล้วจะมีการจุดเทียนเอาไว้ที่ปลายเท้าของศพ ผมก็ไม่รู้แต่ที่เพื่อนมันเล่าก็น่าจะจริง มิน่าล่ะตรงที่เรานั่งทานข้าวกันอยู่นั้นก็ยังมีรอยเทียนติดอยู่ที่พื้นเลย ด้วยความสงสัยก็เลยไปถามแม่แม่ก็ว่าที่นี่คงมีอะไรแปลกๆแม่ยังเล่าให้ผมฟังอีกว่า เมื่อสองสามวันที่ผ่านมาแม่ได้นอนกลางวันอยู่แล้วพอดีตั้งหม้อทิ้งไว้แต่หลับไป สักพักเหมือนกับว่าไฟกำลังจะไหม้หม้อ แล้วแม่ก็เกิดตกใจตื่นเนื่องจากเหมือนว่ามีคนมาวิ่งอยู่บนบ้าน พอเหลือบตาขึ้นมองก็เห็นว่า มีทั้งผู้หญิงแล้วก็ทหารกำลังวิ่งอยู่ในตัวบ้าน ตอนนั้นมีคนหนึ่งมาหยุดยืนมองหน้าแม่แล้วพูดขึ้นมาว่า ไฟกำลังจะไหม้แล้ว ลุก ลุกเร็ว เท่านั้นเองแม่สะดุ้งออกจากผวังค์แล้วรีบลุกขึ้นไปดู ปรากฏเห็นหม้อข้าวไฟเกือบจะไหม้อยู่แล้ว ก็จัดการทุกอย่างเข้าที่เรียบร้อยพอหันไปมองผู้คนที่เจอเมื่อกี้ก็ไม่เห็นใครทั้งสิ้นบนบ้านมีเพียงแค่แม่อยู่คนเดียว ตอนนั้นแม่เริ่มกลัวแล้วแม่จึงเดินเข้าห้องน้ำเพื่อที่จะอาบน้ำ ระหว่างนั้นแม่ก็ได้ยินเสียงเหมือนกับมีคนกำลังเดินอยู่ในบ้านอีก แม่แปลกใจเพราะไม่ได้ยินเสียงเปิดประตูเลย จะมีแค่เสียงเดินเสียงรองเท้าดังอยู่บนบ้านไล่มาจนจะถึงหน้าห้องน้ำ แล้วเสียงนั้นก็เดินกลับไปหน้าประตูใหม่ก่อนจะเงียบหายไป อีกเหตุการณ์หนึ่งที่แปลกมากสำหรับบ้านหลังนี้ก็คือ ห้องนอนนั้นจะมีหน้าต่างเยอะมากประมาณสี่บานใหญ่ๆแต่ว่าเป็นบานเล็กย่อยอีกแปดบานเวลานอนก็ปิดไว้หมด แต่พอตื่นมาตอนเช้าหน้าต่างทุกบานก็ถูกไขเปิดออกหมดเลย ทุกคนก็พากันงง ถามว่ามีใครมาเปิดแต่กลับไม่มีใครรับว่าเปิดหน้าต่างเลย จนกระทั่งมาถึงวันสุดท้ายที่ครอบครัวเราต้องเดินทางกลับเมืองไทยหลังจากอยู่ที่นี่มาครบเดือนพอดี วันนั้นเป็นวันสิบห้าค่ำเป็นวันพระเขาเรียกกันว่าวันพระดับ ก่อนย้ายออกเจ้าของบ้านเช่าเขาก็ขอมาเดินตรวจดู แล้วเขาก็เดินเข้าไปในห้องหนึ่ง ผมด้วยความแปลกใจก็เลยเดินไปดูด้วย เนื่องจากห้องนี้ถูกปิดล็อกเอาไว้ในบ้านเราก็ไม่เคยมีใครเข้าไป พอผมตามเข้าไปก็ต้องตกใจ เพราะในห้องนั้นมีรูปผู้หญิงอยู่สองคนแล้วก็มีพระพุทธรูปอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเห็นแล้วขนลุกเลย คืนนั้นทุกคนก็เข้านอนเนื่องจากวันรุ่งขึ้นจะกลับแล้ว คราวนี้เจอทั้งหมดเลยครับ ทุกคนฝันเหมือนกัน คือฝันเห็นผู้หญิงสองคนแล้วก็ทหารอีกกว่าสี่สิบคนเดินกันเต็มบ้านไปหมด คนเหล่านั้นเดินไปเดินมาแล้วก็หยุดถามว่า จะกลับแล้วเหรอ จะมาอีกไหม คิดถึง ส่วนผู้หญิงหนึ่งในสองคนนั้นก็เอาของเอาอาหารออกมาให้ทานแค่นั้นเองก็สะดุ้งตื่นกันหมด สรุปคืนนั้นก็นอนกันไม่ได้อีกเลย เนื่องจากว่าบนเรือนเหมือนกับกำลังมีคนเต้นรำเสียงคนเดินดังเต็มบ้าน จนคุณพ่อคงทนไม่ไหวก็เดินลงไปทำอะไรสักอย่างตรงบริเวณเสาตกน้ำมันกลางบ้าน จากนั้นเสียงทุกอย่างก็เงียบกริบแล้วทุกคนก็เข้านอนได้ ขากลับบ้านเจ้าของบ้านก็แวะมาส่งขึ้นเครื่องบินที่เวียงจันทร์เขาได้เล่าถึงประวัติบ้านหลังที่พวกเราอยู่ว่า เดิมทีมันคือบ้านของพี่สาวสองคนของเขาเอง เธอทั้งคู่เสียชีวิตลงช่วงที่ประเทศลาวทำสงครามกันแล้วก็มีทหารตายเป็นจำนวนมากด้วย แต่ว่าช่วงนั้นไม่มีที่พอจะเก็บศพก็เลยเอาศพเหล่านั้นไปวางไว้บ้านหลังที่พวกเราอยู่นั่นแหละ ส่วนรอยเทียนที่อยู่ตามผืนบ้านก็เป็นอย่างที่เพื่อนผมพูดเอาไว้นั่นแหละ คือเขาจุดเทียนเอาไว้ที่ปลายเท้าศพ แล้วอีกอย่างหนึ่งพื้นที่รอบๆบ้านเช่านั้นผืนดินแทบจะทั้งหมดต่างเต็มไปด้วยศพของทหารที่ตายลงในสงครามครั้งนั้น เจ้าของบ้านยังพูดต่ออีกว่า พี่สาวทั้งสองของเขายังมาเข้าฝันว่า รู้สึกถูกโฉลกกับครอบครัวของผมวันหลังอยากให้มาอยู่ที่นี่อีกนะ แล้วก่อนจะแยกย้ายเจ้าของบ้านเช่าก็ยังส่งอาหารยื่นมาให้ด้วยซึ่งอาหารเหล่านั้นก็เป็นเหมือนกับในฝันที่หญิงสาวทั้งสองคนหยิบยื่นให้นั่นเอง เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ ผวาที่จำปาสักประเทศลาว ขอบพระคุณครับ